สวัสดีค่ะนักเรียนเรามาเจอกันในวิชาพละศึกษาแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนในเรื่องตะกร้อนะคะ ก็คือการใช้ทักษะในการเดาะตะกร้อด้วยข้างเท้าด้านในนะคะก่อนอื่นเลยนะคะ ครูก็จะให้นักเรียนจัดแถวเป็น4แถวก่อนนะคะ ให้ครูอยู่ในกึ่งกลางของแถวของนักเรียนนะคะ นักเรียนจัดแถวเลยค่ะ และให้นักเรียนทุกคนนะคะ เรียงตามลำดับไหลด้วยนะคะ เมื่อจัดแถวเสร็จแล้วนะคะ ครูก็จะเช็คชื่อนักเรียนนะคะ พอเช็คชื่อเสร็จแล้ว ครูก็จะตรวจดูเครื่องแต่งกายของนักเรียนนะคะ ว่าแต่งกายเรียบร้อยไหม และนักเรียนจัดแถวให้ตรงด้วยนะคะ เมื่อจัดแถวเสร็จแล้วนะคะ ครูก็จะนำวอร์มยืดหยุ่นร่างกายนักเรียนนะคะ มีใครเคยนำวอร์มไหมออกมานำวอร์มเพื่อนหน่อย ถ้าไม่มีใครทำได้เดี๋ยวครูจะนำวอร์มก่อน หยุ่นร่างกายกันนะคะ หรือว่าเรียกว่า warm up นะคะ เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมของร่างกายนะคะ ให้นักเรียนทำพร้อมๆไปกับครูนะคะ แล้วก็ช่วยกันนับด้วยนะคะ มาเริ่ม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5 ต่อไปสลับข้าง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5 ไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5 ข้าง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5 ไป นักเรียนยืดแขนขึ้นทั้งสองข้าง แล้วก็มาทำในท่านี้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 14 15เปลี่ยนข้างค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5 ไปยืดแขนไปข้างหน้าอย่างนี้ แล้วก็ทำแบบนี้ค่ะ 1 2 3 แขนตึงๆนะคะ 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 ข้าง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 ข้อมือลง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 ต่อไป ให้ขาขึ้นแบบนี้นะคะ ให้มันตึงๆนะคะ แล้วก็ งอขาข้างหน้าไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15ต่อไปให้นักเรียนนั่งลงนี้ เป็นท่านี้ค่ะ แล้วก็ก้มไปให้แบบให้ก้มให้สุดเท่าที่เราจะก้มได้นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15ไปท่านี้ 1 2 3 5 6 7 8 9 10 11 12 13 15 1 2 3 5 6 7 8 9 10 11 12 13 15นักเรียนอ้าขาออกค่ะ อ้ากว้างๆเลย แล้วเราก็เอามือนะคะแตะไปที่เท้าของเรา 1 2 3 5 6
The Bluetooth.
7 8 9 10 11
ให้กับเกษตรกรด้วยนะครับ
12 13
ออกมาลงทะเบียนรับแจกได้เลยครับ
5
เรียนเชิญท่านที่ปลูกข้าว
ไปยืนขึ้น ต่อไปหมุนเท้า 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15เปลี่ยนข้าง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15
เสียงจากทางชมรมส่งเสริมการเกษตรไทย
ต่อไปนะคะ
ทางชมรมของเรา
งอขาขึ้นมา
ช่วยเหลือเกษตรกร
ให้ขานี้นะคะมันขนานกับพื้นนะคะ
เกษตร
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15เปลี่ยนข้างค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 15มีใครในนี้เดาะตะกร้อเป็นบ้าง ใครเคยเดาะตะกร้อบ้าง มีใครเป็นนักกีฬาตะกร้อบ้าง วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนในทักษะการเดาะตะกร้อด้วยข้างเท้าด้านในนะคะ เดาะยังไง ใช้เท้าตรงไหน ใช้เท้าข้างในเนาะด้านในนี้ นักเรียนก็ลองดูว่าใช้เท้าตรงไหนเนาะ วิธีการยังไงแบบฝึกเดี๋ยวครูจะให้แบบฝึกนักเรียนไปเดี๋ยวครูจะอธิบายให้ฟังก่อนว่าแบบฝึกแต่ละแบบฝึกที่ครูจะให้ทำทำยังไงบ้างเนาะ แบบฝึกทักษะการเดาะตะกร้อด้วยข้างเท้าด้านใน แบบฝึกแรกให้นักเรียน ยังไม่ต้องใช้อุปกรณ์ก็คือให้เดาะด้วยเดาะอากาศก่อนเดาะด้วยเท้าเปล่าก่อนเนาะให้นักเรียนทำท่าการยืนทำท่าให้ถูกก่อนเนาะยืนยังไงยืนกางขาแล้วก็ เวลาเตะขึ้นมาให้ยืนยังไงให้ทำท่าให้ถูกก่อนท่าแรกนะก็คือการเดาะตะกร้อด้วยเท้าเปล่าที่ครูบอกไปเมื่อกี้ก็คือให้ยืน กางขาแบบนี้ไปใช่ไหมแล้วเราก็ยกขาเดาะขึ้นมา แล้วแต่ว่าเดาะด้วยเท้าเปล่า พอทุกคนยืนแบบว่า ถูกแล้วก็ให้นักเรียนไปท่าแบบฝึกต่อไป แบบฝึกที่2ก็คือ การรับส่ง ด้วยข้างเท้าด้านในแต่ว่าบนพื้นไม่ใช่แบบว่าเดาะลอยอากาศนะแต่ว่าให้เตะเหมือนเตะฟุตบอลปกติอะแต่ว่าให้เตะไปแบบไปเรียบกับพื้น แต่ว่าให้ก็คือแบบฝึกเนี้ยก็คือจะให้ได้รู้ว่า เราอะ เตะอยู่ตรงมุมเท้าตรงไหนด้านข้างตรงไหนให้เรารู้ว่าเราควรจะเตะ เท้าแบบนี้นะ ต่อไปแบบฝึกที่3ก็ แบบฝึกที่3เนาะก็จะเป็นการที่เดาะขึ้นมาเมื่อเรารู้แล้วว่าเราควรจะ ใช้มุมเท้าด้านไหนที่เตะ พอแบบฝึกต่อไปก็คือให้เตะขึ้นมาแต่ว่าจับก่อน เดาะขึ้นมาแล้วก็จับแบบนี้ เริ่มแรกก็คือเดาะ1ครั้งก่อนพอเราได้แล้วพอเราแบบเริ่มชำนาญแล้วก็ให้ก็เพิ่มไปเรื่อยเป็น 2-3 ครั้ง ดูรูปภาพประกอบ ต่อไปเป็นแบบฝึกที่4แบบฝึกที่4เนาะก็จะเป็นการเดาะ โดยการที่เดาะต่อเนื่องก็คือเมื่อเรา1 2 3ได้แล้วเราก็เดาะต่อเนื่องเลยขึ้นลงขึ้นลงเนาะ เมื่อนักเรียนได้รู้วิธีการในแบบฝึกของแต่ละอย่างแล้วว่าแบบฝึกนี้ต้องทำยังไงบ้างมีขั้นตอนในการทำยังไงบ้างครูก็จะให้สัญญาณนักเรียนนะคะในการฝึกให้นักเรียน จัดแถวเป็นหน้ากระดานไปนะคะแล้วก็ยืนห่างๆกันโดยที่แบบว่าไม่ชิดกันจนเกินไปแล้วก็ให้นักเรียนมาเอาลูกตะกร้อเนาะแล้วก็ คนละลูกไปเดาะกัน ถ้ามันไม่พอก็จับคู่กันแล้วก็สลับกันให้ก็ได้สลับกันซ้อมก็ได้แบบฝึกแรก เราใช้ตะกร้อไหมไม่ใช้เนาะมันจะใช้ด้วยเท้าเปล่าเรายืนให้ถูกก่อนยืนยังไงกางขา แล้วก็ เดาะเตะมันขึ้นมา ทำท่าถูกก่อน อ่ะ ต่อไป แบบฝึกต่อไปให้นักเรียนหยิบตะกร้อขึ้นมา ทุกคนมีตะกร้อใช่ไหมแล้วก็จับคู่กัน ในคู่ของตัวเองอ่ะเราจะยืนหันหน้ากระดานเป็น เข้าหากันใช่ไหม แล้วเราก็เตะส่งไปส่งมาเหมือนเราเตะฟุตบอลปกติเลยแล้วก็เตะส่งไปส่งมาแต่ว่าลูกจะไม่ลอยไปบนอากาศนะให้มันเรียบไปกับพื้นเตะไปกับพื้น ต่อไปก็จะเป็นการเดาะแบบเดาะขึ้นมาแล้ว แต่ว่าเราจะเดาะขึ้นมาแล้วเราก็จับ เดาะแล้วก็จับขึ้นมาให้เรารู้ตำแหน่งให้มันเกิดความคุ้นเคยชินกับเท้าของเราเนาะ เดาะขึ้นมาแล้วก็จับ ครั้งที่หนึ่งครั้งได้แล้วต่อไปสองครั้ง สองครั้ง บางคนก็ได้นะบางคนก็ยังไม่ได้ก็ฝึกไปเรื่อยๆต่อไป3ครั้ง3ครั้งและ4ครั้ง ทุกคนก็พอได้กันหมดแล้วโดยเฉพาะผู้ชายก็ บางคนส่วนใหญ่ก็ได้เนาะแต่ว่าผู้หญิงก็มันก็เป็นตะกร้อเนาะก็ยังไม่ค่อยได้กันหรือว่าบางคนก็ยังไม่ได้เลยเนาะ ต่อไปเป็น แบบฝึกที่4ก็คือเดาะแบบต่อเนื่องเลยแต่ถ้าใครยังทำไม่ได้ก็เดาะแล้วก็จับเดาะแล้วจับแบบเดิมก่อนก็ได้เนาะให้มัน คุ้นเคยชินไปกับมันก่อนแต่ถ้าใครที่ได้แล้วก็เดาะไปต่อเนื่องเลย10ครั้ง20ครั้งก็เดาะไป อ่ะเมื่อเสร็จแล้วให้นักเรียนกลับมาเข้าแถว4แถวเหมือนเดิม กลับมาเข้าแถว4แถวเหมือนเดิม ครูจะให้นักเรียนอะเล่นเกมเนาะ คือให้นักเรียนอะ จับกลุ่ม ทำเป็นวงกลมทำแถวเป็นวงกลม ล้อมรอบวงกลมใหญ่ๆเลย แล้วก็ ครูจะให้สัญญาณให้นักเรียนอะ เดาะ ครูจะเป็นคนบอกว่าให้นักเรียนอะเดาะกี่ครั้งถ้าใครทำตกเดาะขึ้นไม่ได้เดาะแล้วก็จับขึ้นไม่ได้ นักเรียนคนนั้นอะก็ต้องแพ้แล้วก็ลงมานั่งตรงกลาง เข้าใจปะ ก็คือ ครูอะจะบอกให้นักเรียนอะเดาะกี่ครั้งตามใจครูแต่ในการเดาะก็คือให้เดาะแล้วก็จับขึ้นมา ครูไม่ได้บอกว่าให้เดาะแบบต่อเนื่องเนอะปะ แต่ว่าถ้าใครทำตกหรือว่า แบบ จับขึ้นมาไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยก็ นักเรียนคนนั้นก็จะแพ้ไปแล้วก็ให้มานั่งลงตรงกลาง ถ้าใครแบบว่าอยู่เป็นคนสุดท้ายก็ถือว่าคนนั้นชนะไปเลย อ่ะ นักเรียนจัดกลุ่มเป็นวงกลมเลยทำเป็นวงกลม อ่ะเมื่อ จัดกลุ่มเป็นวงกลมเสร็จแล้วก็ มาเริ่ม ต่อตะกร้อหนึ่งครั้ง ใครตกใครตกคนนั้นตกมาผู้หญิงมานั่งเลยมานั่งตรงกลางเลย ต่อไป สองครั้ง ตกหลายคนอยู่ผู้ชายก็มีมานั่งตรงกลางเลย ต่อไปสามครั้ง3ครั้งก็หลายคนอยู่นะ ต่อไป สามครั้งเหมือนเดิม โอ้มีวิ่งไปตรงนู้นด้วย ต่อไป5ครั้ง มา5ครั้ง ตอนนี้เหลือกันแค่5คนและ5คนนี้จะมาแข่งกันว่าใครจะเป็นคนสุดท้าย ที่จะเป็นผู้ชนะ เดาะ7ครั้ง อ่ะ มาตอนนี้เหลือ3แล้ว เดาะ10ครั้ง เราได้ผู้ชนะแล้วก็คือ นักเรียนชายคนนี้นี่เอง อ่ะให้นักเรียนทุกคนกลับมาเข้าแถวสี่แถวเหมือนเดิม เป็นไงบ้างเหนื่อยไหมที่ครูให้ทำกิจกรรม เหนื่อยเนาะเหนื่อยแล้วมันเราพอทำได้กันใช่ไหม เราเข้าใจกันใช่ป่ะ บางคนก็ไม่เคยเดาะเนาะก็ถ้าทำได้ก็ถือว่าโอเคก็อยากให้เนี่ยนักเรียนมีความพยายามเนาะกลับไปฝึกซ้อมทำไม่ได้ครูก็อาจจะมีการเก็บคะแนนเนาะ และเกมเมื่อกี้สนุกเปล่า ก็สนุกอยู่ใช่ไหมสนุกแหละ อ่ะครูก็จะสรุปเนาะว่าการเดาะตะกร้อเป็นยังไง การเดาะตะกร้อด้วยทักษะการเดาะตะกร้อด้วยเท้าข้างด้านในเนาะ เดาะให้มันโดนตรงไหน โดนข้างเท้าใช่ไหมโดนข้างเท้าด้านในเนาะ แล้วเมื่อกี้ครูให้ทำกี่แบบฝึก4ถ้าใครมีเวลาว่างก็เอาไปซ้อมก่อนก็ได้เนาะ แล้วครูก็จะปล่อยแล้วให้นักเรียน ไปล้างไม้ล้างมือไปเข้าห้องน้ำเนาะแล้วก็ไปเรียนนะครับต่อไปได้เลยค่ะ